ลุงขอซื้อสะบัดบ๊อบหน่อยอยากได้
600,000เซิร์ก
เออ600,000ก็ได้ ลุงผมขอบัตรชมพูลุงสัก30 ใบได้ไหม
บัตรชมพูไม่ได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูแลกก่อนเลขอะไร
เลข497ลุงเลขอะไร
เฮ้ยเซิร์ฟแรกรองเท้าแพนด้ามาเนาะ
เออรับมาข้างเดียวเนี่ย มีข้างเดียวเนี่ยอีกข้างหนึ่งบัตรไม่พอ
เลขอะไรเลขอะไร
ลุงไอ้สีเหลืองไม่น่าแลกหรอกเนาะไอ้ที่ใช้กล่องอะลุง
ลุงผมขอลุงสัก30 ใบได้ไหมล่ะผมอุตส่าห์มาเมืองนี้
เซิร์ฟ
ได้ไหม ขอ30 ใบสมิงเบสผมตีเองด้วยนะอะไรบาง
เซิร์ฟว่าเซตนี้น่ารักปะ
ไหนแป๊บนึงมัน น่ารักหน่อย
แฟชั่นครับปี1 30,000ปี2 300,000 3 ปีใบละแสนครับ
เออตังอะ
ลุงเรียกอะไรครับลุง
เฮ้ยมึงไปตามตังไอ้เหี้ยเซิร์กมาที่600,000ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเซิร์กตังไอ้สัตว์600,000 35ไอ้เหี้ยนี่
ผมแลกแฟชั่นมาแล้ว
เลขอะไรเลขอะไร
35โอ้โบมันติดหัวทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ชิโด
ครับพี่เล
แลกแฟชั่นมาแล้วน่ะ
ไอ้นะครับ
เอาโอนไปแล้ว35
กว่าล้านอ่ะ
อันเก่านานแล้ว
ทุกปีใน
ไอ้เหี้ยเอ้ยงุนหงิดหวายสัตว์
แฟชั่นครับ ปี1 30,000ปี2 300,000ครับ3 ปีใบละแสนครับ
ลุงเรียกอะไรครับลุง
35
ลุงแรกมีเลยก็ได้
10ครับ
โอ้โหลุงผูโบน
ครับแฟชั่นมี1ครับ 30,000มี2 300,000ครับปีใบละแสนครับเอ้ย3 ปีใบละแสน
ไอ้เหี้ยนี้มันเกาะอยู่ที่ไหนวะ
รถจอดไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี้มันเกาะอยู่ตรงไหนวะ
อุ้ยแลกอะไรดีอ่ะ มันมีให้ดูไหมอ่ะมันมีให้ดูไหมว่าใครใส่อะไรบ้าง
มีคนแรกให้ดูป่าวะ
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ นี่กระเป๋าที่หลังก็น่ารักดี
บัตรแฟชั่นครับ V1 30,000 V2 300,000ครับ3 ปีใบละแสนครับ แต่ไม่เยอะแล้วครับ
เฮ้ยเซิร์ฟโหสุดยอด เฮ้ยแมวน่ารักจัดเลย
ใช่เซิร์ฟมาตัวมาเอก
หลังอ่านไว้ดี ดูว่าหลัง
พี่เป็นมุก เป็นหรือเปล่า
คุณรับมี2ใบไหมคะรับบัตร
บัตรแฟชั่นครับ V1 30,000 V2 300,000ครับ3 ปี
ชิโร่ ชิโร่ ชิโร่
ใกล้หมดแล้วครับ
ชิโร่อยู่ไหนวะ
ครับลุง
ไปรับไอ้ใบนี่มาสัก ไอ้ใบชมพูอ่ะ
ครับลุง
รับมาสัก
บัตรแฟชั่น
70ใบดิ
30,000 V2
70ใบ
300,000ครับ3 ปีใบละแสนครับ
โอเคได้
พี่ลืนแรกอะไรพี่เลิฟ
มีบัตรแฟร์เวลหนึ่งครับ
ไอตัวนี้น่ารักว่ะ
สองอะนะ
บัตรแฟชั่นครับ
300,000สีทองกู300,000
เวลหนึ่ง30,000ครับเวลสอง300,000ครับ3 ปีใบละแสนครับ
บัตรแฟร์เวลหนึ่งครับ
ไอตัวชมพูชมพูนี่มันเกาะ
อู้เซ็งไหวเฮีย
อ๋อข้างซ้าย
รองเท้าไม่ซ้ำมันสองข้าง รองเท้ามันสองข้าง ไอหัวนี้มันใส่อะไรอ่ะไอเนี่ยมันใส่บนหัวเหรอ
บัตรแฟชั่นครับ
หรือว่ามันใส่ตรงไหนอะ
300,000ครับ3 ปีใบละแสนครับ
ไอเฮียนี้มันเกาะมือใช่ปะ เกาะมือขวา ดุกดิกดุกดิกอยู่น่ะ
อะไรอ่ะ ฮัลโหลชิโร่อยู่ไหน B2 200,000ครับ B2 200,000ครับ B2 200,000ครับยังไงซื้อไหมครับ
บัตรแฟชั่นครับปีหนึ่ง30,000ปีสอง300,000ครับ3 ปีใบละแสนครับ
นี่มาทำอะไรกันครับนี่แลกแฟชั่นกันเหรอครับ
ตีทำอะไรอ่ะ
โอ้ลุงอยู่เหรอลุงอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนานแล้วไอ้เหี้ยอยู่นี่ไง
โอ้ แล้วตัวมันเลอะอะไรไปหมดเลยเต็มเลยไปหมดเลยเนี่ย
ฮะ
โอ้โห โอ้โห แมวอะไรบ้างวะเนี่ย
ลุง บัตรแฟชั่น V1 มีขายบ้างไหมลุงขายไปเท่าไหร่
V1 ไม่ขายหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเกลี้ยงตับ
บอก V1 300,000นี่
ใช่
บ้านั่นมัน V2 ก็ตี
เอาเหรอ
อยู่วอสองใบครับ
V1 30,000นี่
มีสองใบ
ใช่
ลุง10 ล้านลุงจูนฟรีเอาปะ โอเคไหม รอรถ10 ล้านลุงจูนฟรี
ของแรงทั้งนั้นเลยเหรอแฟชั่นปีเนี้ย
กูอ่ะขาดอันนึงกูขาด body กูว่ากูจะแลกอยู่กำลังคิดอยู่
อ๋อที่ไม่ขายนี่คือรอแลก
ใช่
ผมก็อยากได้ไงผมก็ไม่มีรถใช้ไง อยากได้รถใช้เหมือนกัน
อยู่ มึงว่ามึงเอามึงมีหมอมึงขาดอันนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมไม่มีรถใช้ไง
ไอ้เต๋
อยากได้รถใช้
เต๋ เต๋เอาสปอนป๊อปเปล่าเต๋
สปอนบ๊อบคืออะไรครับ
นี่ไงขาย600,000เอาเปล่า
ฮะ
เนี่ยสปอนป๊อปอยู่ที่ขาเนี่ย
ลุงให้มันอยู่ที่ขาลุงไปก่อนเถอะดังนั้นนะ
โอเค
600,000
แฟชั่นครับ V1
มีใครใส่ให้ดูไหมครับใครวงใครหวานมีใครใส่ให้ดูไหมครับ
จะดูอะไร
ครบอ่ะ
จะดูอะไร กูมีทุกอย่าง
ดูแมวอ่ะครับลุงเป็นแมวอ่ะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
ลุงเรียกมาหมดเลยเหรอแมวสามสีอะ
เจ้ากี่สี ดูแมวสามสีเหรอ
ใช่ครับลุง
แมวสามสีแลกมาตัวเดียวแต่จะแลกอีก อันหนึ่งนะแมวสามสี เนี่ยมีแมวสีเดียวเนี่ย อันหนึ่งนั้นบังอยู่
สีส้มที่ลุงส่วนสีดำที่ผม
อ๋อสีส้มอ๋อ มันเกาะ ไหล่ฝั่งนี้
เนี่ย
แล้วสีดำอ้าวสีไว้สีดำมาเกาะไหล่อ่ะ
มันข้างเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะสีไหนมันก็ข้างเดียวกันหมดเลย
อ๋อแค่ตัวเดียวก็พออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มึงรู้ป่ะกูเติมไปอีก50,000อ่ะเพื่อจะเอากล่อง3 ปีอ่ะกูไม่ได้สักกล่องเลยเฮียโคตรเฮียเลยสัตว์
เกลือจริง
ไอ้เฮียอย่างเฮียเลย มึงเติมไปเท่าไหร่
50,000
แล้วได้อะไรปะ
ไม่ได้เลยเลยไม่ได้เลยเลย
แล้วมึงได้ชิ้นส่วนมาสักอันไหม
ไม่ได้เลย
จริงดิ
ทำไมเกลือเกลือ
พี่ตีต้องเข้าวัดแล้วพี่จริงๆ
ชิ้นส่วนก็ไม่ได้เหรอ
ใช่
กล่องจูนะเศษกล่องจูนะ
กล่องจูนะได้
ได้มากี่กล่อง
ได้มาสาม
เฮ้ยมีกาแฟปะ
สามเศษสามเศษ
กาแฟ มามีแต่สเปรย์เดี๋ยวถามหา
เอาสเปรย์มาได้35ได้ใครมี กาแฟบ้างขอกาแฟหน่อย35
ขาย V1 30,000ครับ
กาแฟลุงเต็มอ่ะ
เอากาแฟกูมีดีวะ
ไอ้สเปรย์ลุงเต็มอ่ะ
อ๋อสเปรย์กูมีเอาสเปรย์มาอีก หากาแฟมาดิ
มีใครมีสเปรย์
ลุงครับลุงขายกล่อง3 ปีเหรอครับลุง
จะแลกอะไรอ่ะ
จะแลกแฟชั่นครับ
ไอ้ไฮแบร์นะขาย15 ล้านนะเด็ก
ใช่ครับ15เหรอลุงโอ้โห เดี๋ยวผมโทรมาใหม่ครับลุง
มึงน่าจะไม่เอาเลยมึงไม่ต้องโทรมาหรอกไอ้สัตว์
15แพงไม่มีตังค์ไม่พอครับลุง
มึงเอาเท่าไหร่
10ได้ไหมลุง
โอ้เจอกัน
แฟชั่น V1 ครับ
ไอชิโร่มึงแลกให้กูยังเนี่ยแฟชั่น V1 เนี่ยชิโร่
แมวไหมได้แลกแมวไหม
V1 30,000 V2
มึงจะแมวอะไรไอ้ตี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มึงจะแมวอะไร
แมวขาวๆมันไม่ใช่แมวที่ลุงให้ดู
แมวขาวๆมี เนี่ยแมวขาวเนี่ยไง
นั่นแหละอีก2ตัวล่ะ
มันอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ขาย3 ปี 90,000
กาแฟเหรอ
ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เลข
หาแป๊บ
822
กาแฟหมดน้อง
แย่ละ
มีแต่สเปรย์มีแต่สเปรย์ว่ะสเปรย์ว่ะ
แล้วไอ้ก้อนกลมๆของแพนด้าครับลุงคืออะไรอ่ะ
ขายอ่ะ
นั่นกูเอาออกมาให้หมดเลยก็ได้ถ้างั้นอ่ะอันนึง
19194ครับ
มีใครมีกาแฟขายไหมครับ
เลขอะไรครับเลขอะไร
เอาไม้หมดเลย
ขายบัตรแฟชั่น3 ปีครับขายบัตรแฟชั่น3 ปี V1 V2 มีหมดเลยครับ
บัตรแฟชั่น3 ปีคืออะไรลุง
จะดูอะไร
มาทำอะไร
ให้กูใส่หมดเลยไหมหรือว่าทีละอย่าง
เอาชุดเดิมเนี่ยลุงเก็บก่อน
มีบัตรแฟชั่น V1 ขายบ้างไหมครับ
แล้วลุงใส่ชุดแมวให้หน่อยแล้วก็แพนด้า
คนไหนขายครับ
แพนด้าเอาเซ็ตแพนด้าอ๋อเป็นกระเป๋าอ๋อเป็นโบอ๋อ เป็นโบเป็นกระเป๋า อะไรอีก
เอาแพนด้าใช่ไหมจะดูแพนด้าใช่ไหมตูดแพนด้าเนี่ยตูดแพนด้าเนี่ยตูด
อ๋อนี่ตูดอ๋อ
904ครับ
ไปเก็บแมวหนึ่งอ่ะแพนด้าเซแพนด้าแพนด้าน่ารักแพนด้าน่ารัก
ลุงกาแฟมาแล้ว
อุ้ย
35 35
อุ้ย ข้างหลังขอดูข้างหลังก่อน ข้างหลังน่ารัก
น่าเห็นยัง
ข้างหลังน่ารักแล้วก็ตัวไอ้ตัวขี่ก็น่ารัก ไอ้ตัวขี่บนนี้กับบนหัวเออน่ารัก
ขาย V1 ครับ V1 30,000ครับ
หัวที่มันกินไผ่ตลอดเวลาเลยอ่ะ
ไปละแสนครับ
35เฮ้ยกาแฟกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยชิโร่หายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ลุงอยู่นี่ครับ
มึงเอามาสิเลข35
ไม่รับอยู่ครับลุง
เนี่ยเขาเนี่ยเขาพูดกันเต็มเลยว่าขาย V1 เนี่ยไอ้สัตว์
มันแพงครับลุง
อ๋อมันแพงเหรอ
รับ
มึงต่อเขาสิมึงรับเท่าไหร่
เนี่ยผมต่ออยู่ครับรับ20,000ครับ
มี V2 ขายสนใจ
V1 V1 20,000 มีใครขายไหมครับเอานะ20,000มีคนขายเหรอ
30,000มันแพงมากครับลุงราคาลุง
เอา25,000ไป25,000ไป
ห้ามได้
25,000ก็ได้ครับ
ขายไหมครับ25,000 25,000เอานะครับ
ผมได้ละ25,000
โอเค
ขาดอีก5 ใบไหมครับผมหาอีก5 ใบ
เอามาก่อนเนี่ย35
ไม่มันกำลังมาส่งครับลุง
โอเค
ครับพี่ผมมี50 ใบครับ
เราขายไปเท่าไหร่ชิโร่บัตรแฟชั่นอ่ะ
ใบละ30,000ครับมี50 ใบครับ
ไอ V1 อ่ะ
เขาผมขายไปตอนนั้นราคามันไม่เยอะมากครับ20,000แต่ผมไม่ได้ขายผมเอาแลกมาของครับ แลกกับพี่สมเขาให้ของมาเอเวอร์บัตรเอวุฒไบเบ
ลุงขอชินามอนหน่อยครับเซตชินามอนใส่ดูหน่อยครับ
ชินามอนคือเซตที่อะไรวะชินามอน
ชินามอนเป็นตัวขาวที่เหมือนเป็นเหมือนกระต่ายหัวยาว
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่มันแมวนี่
ชินามอนขาวๆมันอ๋อ
พี่วอน
นี่
นี่วะ
ถืออ๋อเป็นหมวกแล้วไงต่อ
นี่อ่ะ
คืออะไรสกอตครับขายบัตรแฟชั่น
กระเป๋าอ๋อ
ทุกแขนง
กระเป๋า ถือแล้วก็หมวกโอเคครับลุง เอา
อันนี้กูกลายเป็นตัวรองแฟชั่นให้คนอื่นเขาไปแล้วเหรอไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
เท้ามันก็มีก็ซ้ำหมด มันมีแค่กระเป๋า
ขายบัตร B2 ครับ
ขาย V1 50ใบครับมี V1 ขาย50ใบครับ ใบละ30,000ครับ
ขายบัตรแฟชั่นครับ V1 30,000 V2 300,000ครับ3 B ใบละแสน
ชิโร่เลขอะไรชิโร่
508ครับ
ไหม
508
ตามตัวหนึ่ง
เอ้ยขอบคุณครับลุง เอ้ยน่ารักจัดเลยครับ
กูแลกมา4ตัว
ลุงแลกเยอะจังอะครับ
เก็บไว้ไง
แต่มัน limited นะครับลุง
เออเยี่ยมด้วยใครฮะฟาร์มได้แล้วไอ้สัตว์
ถูกต้องครับ แล้วเขากำลัง
กาแฟหน่อยดิเยี่ยกาแฟกูจะตายห่าแล้วไอ้สัตว์
ผมไม่มีเลยครับผมหากัน
ห่าวดิ
มีกาแฟไหมครับพี่ซื้อกาแฟหน่อยครับ
เจอแล้ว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 มีแล้ว
ขายบัตรแฟชั่นครับ V1 30,000 V2 300,000ครับ3 B ใบละแสนครับ
มีกาแฟไหมครับพี่
ได้แล้วชิโร่
โอเคครับ
เอากาแฟเหรอครับ
ได้ได้ครับเลข508
เดี๋ยวแป๊บนึงเปิด
มึงรับบอดี้รถไหมยัง
รับอยู่เรื่อยๆครับยังไม่มีคนติดต่อ
30,000 V2 300,000ครับ3 B ใบละแสนครับ
กาช้าไปกี่โมงวะ
มีไซส์ M ในตัวมันตั้งร้านไม่ได้ เลขอะไรครับ
เลข508ครับผมดูมันปิดกี่โมงก็จะปิดแล้วนะครับลุง
3,000เลข740
มึงตามไปเฮียเวทดิเวทอยู่ปะเนี่ย
ลุง
ฮะปิดแล้วเหรอ
มันเขียนว่าวันที่14
กี่โมงอ่ะ
ขายบัตรแฟชั่น
เที่ยงคืน
V1 30,000 V2 300,000ครับ
อ๋อปิดวันพรุ่งนี้เที่ยงคืนเปล่าก็คือ 23.59 ไง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ยังไม่ปิดวันนี้เพิ่งวันที่14เอาผมดูพี่ครับ14เที่ยงคืนยังเติมได้อยู่ครับ ฮะยังเติมได้อยู่ไม่เติมครับลุงไม่เติม
ไม่เติมไม่เติม
โอเคครับ
เฮ้ยเหี้ยแท็กเมื่อวานนี้มึงมาอยู่ใกล้กูกูติดสวิตช์เบสติดเลยอะแท็ก
ไม่ใช่แท็กครับ
ไม่ใช่แท็กเหรอ รับมาได้ยังอันนั้นน่ะจะแลกของ
กำลังมาส่งครับไอเวทน่าจะนอนแบบมั้งลุงพรุ่งนี้น้องมันน่าจะมีเรียน
บัตรแฟชั่นครับ
เฮ้ยแมวโค้งนั้นคืออะไรวะเออกูไม่ได้แลก
ปีหนึ่ง30,000ครับปีสอง300,000ครับ3 ปีใบละแสนครับช้าหมดอดครับ
ไอ้บอลเรียกปะ
ขาย V2 280,000ครับ V2 280,000ครับ
ได้แมวมา
ไอชิโร่เมื่อวานขาย V2 ไปเท่าไหร่
ผมไม่ได้ขายครับลุงผมแลกของหมดเลยครับของที่ลุงเอาไปตี
เอาแล้วเยี่ยสมมันเอาไอ้นั้นไว้ไหนอะไปซื้อต่อมันดิยี่เท่าโทรหาเยี่ยสมดิเผื่อมันไม่ขาย
พี่สมบอกเอาไปแลกหมดเลยครับ
โอเค
น่าจะแลกหมด
ขายของ V2 ครับ V2 270,000แล้วกัน ลดลงเรื่อยๆใครจะเอาบอก
ปีหนึ่งอ่ะเหรอ
อะไรนะเต๋
วีหนึ่งหมดแล้วยัง
หมดแล้วเกี่ยงปุ๊บ
ขอซื้อวีหนึ่ง13หาซื้อวีหนึ่ง13ใบครับมีใคร
ปีหนึ่งใบละ30,000ครับปฏิ
เต๋แพงเกินเต๋
เฮ้ยลดกันหน่อยได้ไหมล่ะ
V2 250,000ครับมาราคาสุดท้าย V2 ใครจะเอาครับ250,000
แลกผิดลุงแลกมาแมวเนี่ยกูมาถือแมวได้ไงเนี่ยแลกผิดนึกว่าแมวเกาะไหล่ไอ้เนี่ยเอ้ยแมวถือเฉยเลย
ใครมี V1 ขายไหมครับ
อะไร
ปีหนึ่ง30,000
พี่เป็ดเสร็จแล้วนะแสดงว่าผมไปเที่ยวได้ใช่ไหม
ขาย V1
ใช่เหรอตีติดแล้วเหรอ
ได้ตีทีเดียว
แดกเกอร์แดกเกอร์
โอ้
ต้องแดกเกอร์
ลุงเอาช่วยเอาเกรดมาให้ผมได้ไหมล่ะ
มีเกรดมีเกรด
30,000เด้อ
มันเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่มันใช้เท่าไหร่
30,000
ตีแค่นิดเดียวเองนึง
ไปดูมาไปดูมาไปดูมา
คุยง่าย
ได้
คุยไม่ยาก
หมอหมดเหรอตีตีโอ้
V2 250,000ครับ V2 250,000ครับ
ใบละ30,000ครับใบละ30,000
325,000ป่ะใช่ครับกระเป๋าอะไรนะกระเป๋า
54
ว่าไงครับพี่เยอะมาก
เลข500ครับ
ได้เดี๋ยวผมลองถาม เรียกอะไรนะครับ
เลข500ครับ
เลข500ครับ
ขอบคุณครับ
ลุงผมหาอีก5ใบนึงครับมันกำลังมา
ชิโร่เรียกอะไร
508ครับ ลูกครับเมื่อกี้จ้าเขาบอกว่าขอที่งัดไปงัดบ้านได้ไหม
เอาไปสิ
ครับ ขายแบบแฟชั่นครับ V1 30,000ครับ V2 300,000ครับ3 ปีใบละแสนครับ
อ๋อก็ได้5ใบเนี่ย508
นะครับพี่
ว่า แอม
ชิโร่เอามาใบเดียวชิโร่ชิโร่ชิโร่ใบเดียวใบเดียวใบเดียว
ใช่กำลังจะแลกแฟชั่น
ได้ครับได้ครับ
508
โอเค เจอเรา
บัตรแฟชั่นครับ V1 30,000 V2 300,000ครับ
508ครับ
เอามา35
นั่นแหละครับ
83ครับ กระเป๋า83 83ครับ83
เรายังไม่มีอะไรวะรองเท้าปะเราไม่มีแค่รองเท้าปะ เรามีครบหมดยังวะ ในเนี้ย รองเท้าไม่นับนะรองเท้า2คู่ อันนี้มีแล้ว รองเท้า ผ้าปิดตามีด้วยเหรอผ้าปิดตาไหนวะเนี่ยเหรอผ้าปิดตา อันนี้ผมไม่ได้แลกอะเด โหเดี๋ยววะเนี่ย5 ล้านหนึ่ง
300,000ครับมูดขาวครับ
ใบละ250,000ครับ
ล้านหนึ่ง
ไม่เอาครับ
ชิโร่ชิโร่
ล้านหนึ่ง
200,000 V2ใครขายไหมครับ200,000 V2
ผ้าปิดตาเท่เหรอวะ กูไม่เห็นใครใส่เลยอ่ะ
นี่ครับมาด้านนอกเลยครับ
กูใส่แว่นอยู่แล้วจะใส่พี่อะไร
V1ครับ V1 30,000ครับ V2 300,000ครับ
ยอมหมดเลยไงพี่
ครับ
ต้นสีแดงได้แล้ว3สี
มี5ใบครับใบ3ปีครับ
ไม่เท่เลยเยี่ยผ้าปิดตาดูหน่อมแนมจัด พอแล้ว
ขายใบละแสนครับ
ผมขาย90,000นะครับ
เออว่ะมันก็เท่ไอชิโร่รับไอ กิจกรรม3ปีมาอีก5ใบดิ
ใบละ80,000
ขายครับลุง
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ขายเท่าไหร่
เอาหมดเลยใช่ไหม
ลุงแรกอะไรเพิ่มอะครับลุง
มีกี่ใบอ่ะ
เฮ้ยที่คาปากมันคืออะไรวะไอติมอ่ะ
คนไหนขายครับคนไหน
ไม่ใช่ตีมลุงมันคือ เหมือน
โมจิปะโมจิปะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่คือค่าปากใช่ปะ
ใช่ครับ
ไหนมึงอยู่ไหนอะกูไม่เห็นมึงค่าปากเลย
คนไหนขาย
905ครับ
เป็นครับคลิปให้ลุง
35 35
เรียกอะไรนะ
ขายบัตรแฟชั่นครับ V1 30,000ครับ
โคยครับโคย
แสน3 ปีใบละแสนครับ
ชิโร่อีก5ใบอีก5ใบ
ครับแป๊บนึงครับ
ขายบัตรแฟชั่นครับ
มีใครรับบัตร3
V1 30,000ครับ
รับบัตร3ปีครับ5ใบ
3ปี100,000
เท่าไหร่ครับพี่
รับบัตร V1 20,000เอาเยอะครับ
คุยอะไรวะเนี่ยเฮีย ให้กูซื้อเฮียอะไรมันเนี่ยสัตว์ เหมือนเฮียอะไรติดปากไม่รู้อะ โอ้ทุเรศจัดเฮียโคตรขายฝันเลยสัตว์ โอ้ยเฮียเอ้ย500,000กูสัตว์ โอ้กูละลายกับแฟชั่นไปเยอะมากเลยเนี่ยเฮียเท่าไหร่หรอวะเป็นแสนวะเนี่ยแฟชั่นเนี่ย เป็นแสนแล้วนะ เฮีย200,000ได้อะแฟชั่นอะกูละลาย200,000 บาท OC นะเว้ย กูละลายกับแฟชั่นเนี่ย แค่นี้พอแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว400,000กูสัตว์ เหี้ย
เกลื่อนแน่หรือว่านะ
ขายบัตร3 ปีครับใบละ90,000
ขาย V1 ครับ V1 30,000ครับ V2 300,000ครับ
ได้เฟี้ยวอยู่นะ
ขาย V1 ครับขาย V1 ครับ
เฟี้ยวนะเฟี้ยวนะ
28,000ครับ
เท่อยู่นะ
25,000ก็ได้ครับ25,000ก็ได้
20,000ได้ไหมครับเอา100 ใบครับ
25,000ครับพี่ D503 กับ D503
ลุงครับ
ว่า
ไอ้ข้างบนหัวต้องใส่ดีค่าผมกับลุงที่มันเป็นของ3 ปีอะ
อันไหน ขั้นหัวไหน
มันเหมือนกันแล้วแต่มันเป็นอัน
อันไหนกูก็ใส่อยู่นี่ไงชิโร่
ไม่ใช่ครับมันเป็นหูครับ
นี่ไง
อ๋อเนี่ย ครับอารมณ์อันนี้แหละ
ไปเต็มตัวละ